เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคุณจีเซล Aspa ถึงได้ดูสวยผิดหูผิดตาขนาดนี้วันนี้หมอจะมาวิเคราะห์ให้ฟังค่ะ จากภาพที่เห็นนะคะ point แรกเลยค่ะ นั่นก็คือ jawline และ chin ค่ะ กรอบหน้าของคุณจีเซลเนี่ยดูชัดขึ้น อาจจะทำในส่วนของกลุ่มเครื่องยกกระชับค่ะ แล้วก็รูปหน้าดูเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเนี่ยจากหน้ากลมกลายเป็นหน้าเรียวเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มความยาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของฟิลเลอร์คาง หรือลดด้านข้างลงอาจจะเป็นโบท็อกซ์ลดกรามนั่นเองค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็อาจจะทำทั้งหมดหรือทำแค่บางอย่างก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวด้วยนะคะพอยที่สองค่ะ สันจมูกดูคมมากขึ้นนะคะ ในต่างประเทศเนี่ยการฉีดฟิลเลอร์จมูกเนี่ยก็ค่อนข้างฮิตนะคะ แต่ในประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วหมอไม่ค่อยแนะนำค่ะ เพราะเป็นหัตถการที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ ต้องมีความเชี่ยวชาญมากๆเลย เพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยเสี่ยงเส้นเลือดอุดตันทำให้ตาบอดได้ค่ะ พอยสุดท้ายเนี่ยเห็นชัดมากๆเลยค่ะ ก็คือริมฝีปากค่ะ การที่ปากเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนเนี่ยไม่เกินจริงเลยนะคะ ในเคสนี้คุณจีเซลน่าจะมีการฉีดฟิลเลอร์ปากค่ะ เพราะฉะนั้นการเติมฟิลเลอร์ปากเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ซีซีนะคะ ก็จะทำให้เราดูเด็กลงค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเพียงแค่ความเห็นเท่านั้นนะคะ อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ แต่แนวทางในการประเมินของแต่ละเคสนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับสภาพผิว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สามารถวางแผนการรักษาร่วมกับคุณหมอแต่ละท่านได้ค่ะ